มื้อนี้เฮ็ดแกงส้มปลาทูจ้ะ ต้มยำปลาทู คนอลงไป มื้อนี้เฮ็ดต้มยำปลาทู คนอต้มยำลงไป ตำบักพริกกับกระเทียมใส่กันจ้ะ มันเริ่มเดือดแล้ว ใบมะกรูดหายไปไสน้อ อุ้ย หาใบมะกรูดก็บ่เห็น หาใบมะกรูดก็บ่เห็น เจ้าเฮ็ดเฮียนข่อยบ่ เจ้าเฮ็ดคือข่อยบ่ ทีแรกข่อยว่าข่อยจะเฮ็ดต้มยำไก่ล่ะ เปลี่ยนใหม่ ต้มยำปลาทูนี่ล่ะ ง่ายที่สุด สักครู่ ใส่แค่นี้ก็พอ ในระหว่างรอ เอาหอม ในระหว่างรอข้อยก็จะตำบักหุ่งไปเด้อค่ะ ข่อยบ่ซอยเด้อ ข่อยบ่ซอย ข่อยใส่เป็นลูกๆ เลยเด้อ ข่อยบ่ใส่ตะไคร้ เพราะว่าข่อยบ่มี <laughs> มันได้เป็นต้มยำบ่ ข่อยบ่ใส่ข่า เพราะว่าข่อยบ่มี นี่เด้อ ข่อยใส่เท่าที่ข่อยมี ข่อยขี้คร้านไปตลาด หลังเฮือนข่อยก็มีอยู่ดอก ข่อยบ่ได้ไปเอา มันฮ้อนแฮงแหม ว่าแต่กินลงท้องได้นะ มันก็เอิ้นต้มยำคือกันล่ะ <laughs> แซ่บเจ้าของ เฮ็ดมาแล้วแซ่บตัวเองก็ซ่างหัว เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ อันนี้จะตำบักหุ่งจ้ะ แล้วก็เฮาใส่ผักเนาะ ให้มีผัก ไชเท้า ไชเท้า ใส่ลงไป แล้วข่อยมีแครอท อวสานต้มยำข่อย กระเทียมข่อยบ่ ให้มันสุกกันเด้อ เป็นว่ากินได้ โอ้ ใส่เกลือก่อนนะคะ อันนี้เราจะตำส้มตำนะคะ กินส้มตำจ้า มาเด้อ มาเด้อ กินได้บ่ กินแฮงข่อยบ่ เจ้า คุณเพื่อนๆ เราก็ตำกระเทียม ตำบักพริกใส่กันแล้วนะคะ แอนใส่มะเขือเทศสีดานะคะ ลงไปนิดนึง เพื่อให้มันเปรี้ยวนะคะ ใส่เท่านี้พอ แล้วก็ซกเล็ก ซกเล็ก แล้วก็อันนี้คือปลาร้านะคะ ปลาหางโดน แอนน้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ให้มันคลุกเคล้านะคะ ใส่ได้ แล้วเราก็ใส่เนื้อมันเนาะ ใส่เนื้อ อันนี้คือส้มตำ อันนี้เส้นบักหุ่งจ้ะ ใส่แครอทเข้าไป สีมันก็เลยสวยนิดนึง <laughs> อุ้ย บ่ได้สวยนิดนึงอะ สวยหลายอยู่ ย่องเอาเด้อ ย่องเอา เสร็จแล้วนะคะ ช้อนน้อยๆ ไม่ต้อง ทรพีเลย ทัพพีเนาะ บ้านข่อยเอิ้นทรพี ทัพพีนะคะ ตำพอให้มันเข้ากันค่ะ ชิมดูนะคะ แซ่บแซ่บ ตักใส่จานจ้ะ โอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตก ฮ้อนฮ้อน เจ้าฮ้อนเพียงข่อยบ่ ต้มข้าว นี่นะ มาเด้อ มาเด้อ กินตำบักหุ่ง แกงไก่ใส่เส้น ต้มเองกับมือ แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายพวกเจ้าเบิ่งดอก เพราะว่ามันหลายขั้นตอน น่องไก่ มาเด้อจ้า กินนำกัน ในระหว่างหม้อสุก น่องไก่ใส่เส้น แซ่บ วันนี้ฮอลิเดย์นางนะคะ นางก็เลยได้ทำวิดีโอ เป็นแนวกิน ถ้าบ่แม่นฮอลิเดย์ค่ะ ก็ฟ้าวกินแล้วค่ะ ก็ฟ้าวไปจ้ะ ก็ไปทำงาน โอ้ แซ่บ แซ่บแซ่บ จริงๆ แม่หนูอร่อยมาก มาทักทายกันทุกวันนะคะ เลือกเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนางนะคะ ทำงานให้มีความสุขนะคะ วันนี้นางหยุด นางก็เรื่องสิละ